เอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม
บู
บูก็บู
ลงซีดี
โอเค
คือลงไวแท้
ไม่ได้เร็วหรอกคุณช้า
สองตี
เอาลงตรงไหนเดียว
น้อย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 
โอเค
น้อย
หลังเล็กก็หลังเล็ก หาปืนหาปืนเฮ้ย
ปืนปืน
มีเสียงกระโดดเอ้าปืนไปไหนหรอ
บ่มีปืน
มาละระวังระวังระวัง โอ้
โอ้ยมาดอกสวน เอาไว้ เอา ถามมันก่อน ไอ้มวย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
สดนี่เกาะนี่เจี๊ย
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
คักเนี่ย
โอ้ยิงขู่นะ
เอาโอกาส
เรียบร้อยทำไป ไอ้ปืนนี่มัน เปลี่ยนลูกช้านะ มาละโอ้ จะเข้ามาชาร์จละ สองตัวนะ คุณเนี่ยเตรียมตัว มาละ น็อกไปสวย เรียบร้อยเฮ้ยได้ลูกซองละ เดี๋ยวเจอลูกซอง เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย
โอ้ยลง
เฮ้ยเฮ้ย
มันหลัก
โอ้ ย กูยิงจนหมดแม็ก ไม่โดนใครเลย มันจะเลิกเล่นแล้วลูกซอง
ว่ามันเล่นบัดดี้
จะเลิกเล่นแล้วในลูกซองเนี่ยยิงใครไม่โดนเนี่ย
เลียดกูก็ปั๊มบ่ได้นำกูหงายเกือบ
โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
บ่มีโกงมีเกาะอีหยัง
โอเคลืมอัดนะ
เสีย เสีย
เสียอะไรเรา
เสียกู
มันเป็นไรหรอกเสียมานานแล้วคุณนะ
บ่ได้เด้
ลองเล่น M24 นะเกมนี้นะ
ลึกๆอยากหาเล่นกับมันคือกันเด้
ไม่อยากเล่นอะไรเรา มาเล่นอะไรตอนนี้
โอ้ยอย่าจั่วกูเล่นสิเป็นหยัง
สลับเล่นดิปืนกลยังจะยิงเขาไม่ถูก
เอาก็เล่นให้มันแพ้ ให้มันแพ้กู ปืนหยังกูก็ยิงได้เบิดนั่นล่ะ
ไม่กระจอกเหลือเกิน
สิถือเขาบ่ถือกันมันเรื่องต่างหาก
แต่จะเล่นเกมหน้าค่อยเล่นเล่นอะไร
เสียฝีมือนำ
ทีมเดียวกันไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย
ที่เด็ดที่แท้เด้ เล่นสองตาสามตาหันผิดหวัง
มันผิ
บ่ เคยผิดหวัง
ดหวังตลอดนั่นแหละ
ได้แล้ว ในปืน
ไปเร็วๆไม่ผมได้แล้ว
M4 ตัวนี้อะไรบ่ M4
เร็วๆไปลุย มีไหมได้ยินเสียงปืนอยู่นะเมื่อกี้นะ เอ๊ะนั่นไงใช่ไหม เอ้ยใครเราเป็นงอยตรวจปวดอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เนี่ย
อืม
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
ตายแล้วเนาะ หัวแตกละ
เฮ้ยโอ้ ขา
ฮาเร็มดีม
ลงโคตรไว
ฮาเร็มดีโอ้บัก ฮาเร็ม
ไปสนใจคนอื่นทำไมมาสนใจผมเนี่ย
ดีม
ชาร์จได้ไหมเนี่ย
มีรถไหมมีรถมา ข้างหลังเฮา
ไอ้ทัชสกรีนเป็นไรวะ
ข้างหลัง ไปพี่ไปหาแล้ว
Marked a location.
โอเค รอ ผมจะเมียบรอนะคุณเนี่ย เข้ามาเข้ามา โอ้ จะชาร์จเลยนะ
มาแต่
น็อกไป มา เฮ้ยเอาเฮ้ยไม่เห็นเหรอ เกือบตาย อยู่ไหนเดี๋ยวมา
ลงไป
โอ้กำลังอีกแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวต้องเซตสโมกไว้ก่อนนะ ผมกลัวว่าไอตัวฝั่งนั้นจะเข้ามาแจม
จุดนี้มีแท้วะ
เอามาเก็บของเร็วๆ เอ๊ะเขาชุบกันหรือยังอะ เอ้ยบงมาแล้ว อ๋อ
นอกวง
น่าจะเพื่อนเขานะตายละน่าจะเพื่อนเขานะแก๊งนี้น่าจะมาชุบกัน
เออ
ป่ะ เราต้องไปละ เดินทาง
หมดวงหมดแล้ว มีรถปะ
มีรถอยู่นะ ขับมาเมื่อกี้ไงขับมาเมื่อกี้ไง
รถอยู่ไส รถอยู่ไส
หาหน่อยหาหน่อย ก็ขับมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวขอกินดอกกุหลาบก่อน
อ้าวบ่เห็นเลย
รถเมื่อกี้จอดนี่ไง
เอ๊ะ
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
มา
มันไปใช้ตัวหนึ่งไปมันตายเลยบ่
น่าจะไปชุบนะเพราะว่าตายสามนะ ไปลุย เอาตรงไหนดี เอา
อืม ทางพุ่นทางพุ่น
โอเค โอ้ฮาเร็มนะ โอ้ฮาเร็มเก็บตลอด
หลังที่เขาบ่วะ
ไม่รู้แหละ เอาแถวนี้ก่อนก็ได้นะ แถวนี้ก่อนแถวนี้ก่อน เอามาจอดอะไรตรงนี้เหรอเอารถไปเสี่ยงไว้ก่อนนี่ต้องเอาไว้ด้านล่างต้องแบบนี้ ด้านหลังนี่ไม่น่าจะมีแล้วนะผมว่าน่าจะอยู่ด้านหน้า
ละย่านหลังเขาเว้ย
เฮ้ยไม่มีหรอกน่าจะหมดละ จอบตรงนี้ดีกว่า นั่นไงเสียงปืน โอ้นี่เสียงปืนหรือเสียงประทัดเนี่ย
ดักหลังก่อน
โอ้ฮาเร็มไปละ วงบีบ โอ้ วงไปอีกแล้ว
ไปบ่เฮาปะ
ไป เดี๋ยวเราขอส่อง ก่อนนะ อยากยิงสักนัดเนี่ยเพิ่งได้ยิงนัดเดียวเองอีไม่เห็น
เขาวงยากมะ
ไป โอเคเข้าไปเลย สวย เข้าไปอีกเข้าไปอีก เล่นเนินตรงเนินโอเค เนินนี่แหละหลุมนี่หลุมหลุมหลุม ขวาขวาหลุมลงหลุมสวย โอเคตรงนี้แหละ โอ้มีพร้อมกันเลยนะ สุดยอดเลยนะคุณรีเฮียเนี่ยเป็นงานนะ
เนี่ยอยู่ฝากเฮียนนี่ ฝากโพ่นน่ะ
เอ๊ะทำไมได้ยินแต่เสียงปืน
ข้างหลัง
ไหนอะ เช็คหลังหน่อย โอเค ผมใช้คุณเรียเช็คหลังนะ
หลังทางนั้น หลังทางนั้นล่างทาง
Marked a location.
เฮ้ย
เฮ้ย
มีตัวมา
โอเคเคลียร์ สวยสุดยอดนะคุณเรียนะ สุดยอดจริง เอาเหลือตัวเดียว เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ใจเย็นใจเย็น
มา
ใจเย็นใจเย็น
นั่นไง เนี่ยมันวิ่งเข้ามาแล้ว วิ่งเข้ามาในบ้าน ยังไง เสียงเท้าด้านหน้า
จริงอยู่
เอ้เข้ามาในบ้านแล้ว
เนี่ยเขาบ้านหลังเด
นี่บ้านด้านหน้าผมเนี่ย
ฝากโพดนำบ่
มาอยู่ด้านหน้าผมเนี่ย นี่จะปีนยิงใช่ไหมล่ะ
เออ
ปีนยิงใช่ไหมล่ะนี่นะ
เดี๋ยว
ฮึ่งนี่เป็นไงหน้าสั่นเทียเทีย
ยังเราพี่เขาฝากเก
เฮ้ยออกมาแล้วเฮ้ยน่าจะมือใหม่มือใหม่ ดูแล้วมือใหม่นี่เลย เข้างอนต่อเข้างอนต่อเจ็บมาเล่นกับเขาก่อน
เฮ้ยดูบ่
มามาเล่นกับเขาก่อน มาเล่นกับเขาก่อน
ฮัลโหล
หน้าหน่อยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย้เขา
โอ ตายคอรอเลยหมอก็ได้
โอ้ไม่น่ายิงกันเลย
พี่ว่าสิเรียนนำอยู่
เสียดายนะ เสียดายเสียดาย
เขาไปไกลเขาโพด
โอ้ผมก็นึกว่ากำแพงมัน
ไปไกลเขาดี
ไอ้นั่นไงหัวโผล่ไง เสียดาย
ศพเขาจะได้
เอาไป นะ
เห็นยังเลย
ชาปนกิจไม่ต้องทำอะไรหรอกมาชาปนกิจเนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวฟัง
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ชาปนกิจต่อไป โอ้เพียบเลย นี่ไงกระจอกเหลือเกิน อี
นอนเมียบวันนี้เห็นกู เหลี่ยง ปั๊บดิ่งเขาปั๊บเหลี่ยง